สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bondz2run ฮะวันนี้เรามาอยู่ที่บางแสนเฮอริเทจฮะวันนี้ตอนนี้เวลา 11:55 น.ฮะประมาณเที่ยงพอดี ตอนนี้ ฝนกำลังตกครับ โอ้โห บางแสน10 ปีนี้เป็นปีแรกของ bondz2run ฮะวิ่งแล้วเราจะเดินไปไหนฮะ ก็ เป็นการต้อนรับ น้ำฝนฮะ <laughs> ภาวนาให้ฝนตกยาวๆ เพื่อให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีฮะ จะได้แบบว่าบรรยากาศดีๆหน่อย แต่ตอนนี้คือแบบอึมครึม มากมายฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมารับบิบ ในงานของบางแสน10กัน แล้วก็วันนี้ผมจะรีวิว การรับบิบแบบ VIP ถามว่าทำไม bondz2run สมัครแบบ VIP ก็จริงๆผมลอตโต้มาตั้งแต่ปีแรกของบางแสน10แล้วอ่ะ คือปัจจุบันมันทำไม่ได้ก็คือไม่ไปแล้วนะ ก็เลยตัดสินใจว่า ปีนี้กู VIP แล้ว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันฮะว่า VIP มีอะไรบ้าง แล้วมันรวดเร็วขนาดไหน ไปรับชมกัน อันนี้ เราเดินมาจากสถานที่จอดรถทางด้านหลังฮะ ก็ปีนี้ของบางแสน10ไม่เหมือนกับบางแสน42ฮะ ปกติเขาจะให้เราเข้าตั้งแต่ตรงนู้นอะ แต่วันนี้เราต้องเดินอ้อมข้างหน้าเนี่ย อ้อมทางเนี้ยเข้าไปเข้าทางนู้นอีกทีหนึ่ง เฮ้ <laughs> อ๋อ อันนี้คือรถนำของเรานะฮะ
รถ Elite รถ Elite
<laughs> เราเป็น elite หรือเปล่าเนี่ย
ไม่
นี่ฮะรถ elite ฮะ
BM นะนี่
สักวันหนึ่งฮะเราต้องไปยืนตรงนั้นนะ ยืนเฉยๆนะฮะ ไม่ได้วิ่ง <laughs> เยี่ยม
อันนี้ก็ยืนได้
ไงวันนี้ elite อ้อม รับบิบ VIP
เราใช้เงินแก้ปัญหาอีกแล้ว
นะ
เพราะเราไม่เคยมางานซีรีส์นี้10 กับ 5 เราไม่เคยมา เราก็ไม่อยากจะรอค่ะ ใช้เงินแก้ปัญหาทันที
5 โล VIP
เราได้ข้าวสารด้วย
โอ้
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว มาให้ครบทุกซีรีส์ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราไปถึงข้างหน้าบริเวณหน้างานฮะ ตอนนี้เขาจะมีทางแยกระหว่างทางด้านซ้าย ด้านซ้ายก็จะเป็นทางรับบิบปกติ อ๋อโอเค แต่ส่วน VIP จะอยู่อีกข้างนึงฮะ อยู่ข้างฝั่งนู้นเลยฝั่งขวา ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า VIP มีอะไรบ้าง แล้วก็มีอะไรพิเศษที่มันมากกว่าช่องปกติฮะ ไป คุณนี่เป็น VIP นะฮะ
ไม่มีคนเลย
นะ เขินนิดๆฮะโหไม่อันนี้คือ VIP นะฮะ โหไม่มีคนเลยฮะ ข้างหน้าก็จะเป็นจุดเช็คอิน นี่มี1 2 3 4ฮะ ก็ เข้าไป ยังไงก่อน ตรงไหนก็ได้เหรอใช่ไหม ใช้อะไรบ้างฮะ นี่ ก็ตรงนี้เราเข้ามานั่งก็มี ไม่มีคนเลย มีสแกนหน้าด้วยฮะ โอ้โหหน้าตรงไหม <laughs> มีขนมให้รับประทานด้วยนะฮะ โอ้โห ก็ โอ้โห
จะเป็นใบทานอาหารในเรานะคะ
ครับ
ข้างใน
อ๋อโอเค
ขวามือ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นใบส่วนลดสินค้าข้างใน
อ๋อ มีบัตร VIP แล้วครับกับบัตรส่วนลด เครื่องออกกำลังกายครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งข้างใน อันนี้เป็น
เดี๋ยวเซ็นอันนี้ค่ะ เดี๋ยวขอติ๊กอีกนะ
ก็คือเราตรงนี้ที่เดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในได้เลย
ได้เลย
โหว้าวมากเลยฮะมีกระเป๋าด้วยอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชม ไอ้กระเป๋า VIP ครับ โอ้โห อะไรเนี่ย
ข้าวค่ะ <laughs> มีข้าว
ข้างในมีข้าวนะฮะ โอเคฮะทำไมมี2คนครับ ก็ตอนนี้เราก็ลงทะเบียนประมาณสักไม่เกินนาที <laughs> นาที2นาทีอะไรประมาณเนี้ย
ระดับ VIP อ่ะ
ระดับ VIP ฮะโอ้โหขิงอีก ขิงนะผู้ชมฮะเอลิทอ้อมฮะจัดการได้เลยฮะถ้าเจอในเลสนะฮะจัดการ
เดี๋ยวเรา ไปใช้บริการเล้ากันค่ะ
เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปิดกระเป๋าไอ้ตัวนี้ให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็ ไปนั่งรับประทานที่ลาวของ VIP กันแล้วก็เดี๋ยวจะไปช้อปปิ้งข้างในแล้วก็ไปพูดคุยกับ บูธต่างๆภายในงานกันฮะแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันต่อฮะไป โอเค ก็ข้างในจะเป็น VIP Lounge มี 1 2 3 4 5 3 แถว 15 ตัวฮะ VIP Lounge จะอยู่บริเวณทางด้านขวาของ Expo ครับ ปกติแล้ว ผมจำได้มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ ฝั่งนู้นอะ ถ้าเป็น 42 นะ แต่ 10K นี้ผมมาปีแรกก็ อ๋อ มันอยู่ข้างในฮะ โอ้ไม่ครับ
เกี๊ยวกุ้งโหลดโปรตีนครับ
เกี๊ยวกุ้ง จะมีเกี๊ยว กุ้งน้ำเมื่อกี้ข้าวมันไก่เกี๊ยวกุ้งน้ำ แต่ได้ที่มีลูกชิ้นไก่ครับ โอ้โหเต็มหม้อครับ คุณพระ ก็จะมี ยำยำ ใส่น้ำร้อนแล้วก็มียำยำของเด็กด้วยโอ้โห อ๋อใช่ครับสำหรับงาน 5K 10K ก็จะมีเด็กเข้ามาร่วม เข้าร่วมแข่งขันด้วยก็จะมีตัวตุ๊กตาของซีรีส์ของเด็กแล้วก็ตัว senior โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตุ๊กตาของ top แต่ละ top มีรุ่นอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวมาดูกันฮะเดี๋ยวเราตอนนี้เรามาดูอาหารกันก่อนฮะมาดูเมื่อกี้ เราเจอของคาวแล้วคราวนี้มาดูของหวาน นี่ของหวานฮะ แล้วก็มี มาลีฮะ โหเย็นเจี๊ยบเลยครับเนี่ย มีปีกไก่ทอด ขนมสอดไส้ ก็มีกาแฟชา มีชาเย็นด้วย มีน้ำเปล่านะฮะ ก็ มีอะไรอีกไหม ข้างในนี้ก็จะมีอาหารให้รับประทาน จะทานอิ่มเลยก็ได้หรือว่าจะทานเล่นก็ได้ฮะ ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับ VIP Lounge จำนวน 15 โต๊ะ ก็ เดี๋ยวผมไปตักอาหารมาทานสักนิดหนึ่งฮะ
งานบางแสน10อันนี้ก็เป็นงานมินิ
เป็น
เนี่ย
มาราธอนนะคะ
มินิมาราธอนนะครับแต่จริงๆแล้วมินิมาราธอนก็มีหลาย
มีลูกชิ้นไก่ให้ทาน
category เหมือนกัน ก็คือว่าการเตรียมตัวระดับ
ก็สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่อยากลุ้นลอตโต้
ที่ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับท่านมืออาชีพอยู่แล้ว
สมัคร VIP ฮะ ทีเดียวจบฮะทุกปีได้มาทุกปีแน่นอน
แต่ ในกรณีที่
ผมประเภทแบบ
เราเพิ่งเป็นนักวิ่งมือใหม่
คือถ้าอยากมาก็
อาจจะต้องมีการเตรียมตัวนิดนึงว่า
VIP เถอะ ครั้งเดียวเท่านั้นพอครับ
ผู้มาวิ่งเนี่ย เราจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็จะโฟกัสในกลุ่มของ
ปีหน้าค่อยว่าอีกทีว่า จะมาไม่มาส่วนใหญ่งานซีรีส์ของบางแสนก็
นักวิ่งมือใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหาความรู้และหาประสบการณ์กันเยอะนะครับ
ถ้าไม่มาคุณก็ defer ไว้ปีหน้าค่อยมาใหม่
บางทีอาจจะเป็นสนามนี้เป็นสนามแร
แต่วันนี้ VIP
กนะคะที่แบบว่ามาหาประสบการณ์ก่อน
10โล VIP สุดยอดเลย
การเลือกเสื้อผ้าสำหรับการวิ่งควรจะเลือกเสื้อผ้าที่มี
โอเคฮะ เมื่อกี้ผมได้รับประทานอาหารที่ลาวเรียบร้อยวันนี้ เดี๋ยวเราจะมา unbox
ระบายเหงื่อได้ดีนะครับเสื้อที่
ตัวแพ็กเกจของ VIP Lounge กันเอ้ยของ VIP
งานวิ่ง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อที่
Runner
ระบายความร้อนได้ดี แล้วก็แห้งเร็วนะครับอันนี้ก็จะ
ตัวกระเป๋าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่รองเท้าฮะ
มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ย
ยี่ห้อก็
ระบายความร้อนได้ดี ระบายความร้อนได้ดีก็จะดีต่อ
4F ส่วนป้ายแท็กราคาเขาเขียนไว้ฮะ
การที่ อาก ศร้อนอบอ้าวก็จะทำให้เกิดภาวะ heat stroke ได้
ใบนี้ก็ตกอยู่ที่ 1,990 บาทครับ แค่ใบนี้ใบเดียว
ก็ ถ้าสมมติว่าสำหรับนักวิ่งมือใหม่ล่ะคะอาจารย์ที่มา
แล้วก็ค่าสมัคร VIP ของเราก็อยู่ที่ 3,000 บาท
วิ่งในงานของบางแสน 10ครั้งแรกเนี่ยสภาพแวดล้อมในการที่จะวิ่งให้แบบมีความสุขหรือว่า
แค่ค่ากระเป๋าตัวนี้ก็เกือบ 2,000 แล้วนะ เดี๋ยวให้ดูต่อ อ่ะ สิ่งแรกที่เจอครับ
จะปลอดภัยเนี่ยถ้าสมมติว่าในการที่เตรียมตัวแล้ว
เลขบิบที่ ไม่เหมือนชาวบ้านก็คือก็จะมีเลข
แล้วถ้าเกิดอาการต่างๆเนี่ยเราจะดูแลตัวเองยังไงดีคะอาจารย์
9 กับ 0 9 กับ 0 นำหน้า ฮะ
การแนะนำในวันวิ่งนะครับสิ่งแรกเลยก็คือเราต้อง
อันต่อไป
warm up นะครับหรือการทำ
เสื้อวิ่ง
stretching ในทุกๆปีที่ผ่าน
ค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อวิ่งสำหรับ VIP ฮะ
มาผมเห็นนักวิ่งระดับ elite เนี่ย
ตรงนี้มีเขียน
วิ่ง 10 กิโลแต่ท่าน warm กันประมาณสัก
ราคาบอกอยู่ที่
3-4 กิโลแล้วครับ
1,490 บาท ก็จะเป็นเสื้อสำหรับ
แค่ วอร์มใช่ไหมคะอาจารย์
แค่ warm เท่านั้นนะครับท่าน
VIP ก็จะมี2สี
warm กันหน้า
มีสีครีมกับสีฟ้าถ้าคุณใส่เสื้อตัวนี้
ตรง เส้นสตาร์ทเนี่ยครับ ประมาณสัก 3-4 กิโล
เข้าไปในงานผมว่า
วิ่งไป
ได้
ช่างภาพน่าจะต้องถ่ายรูป
วิ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการ stretching เป็นการ
คุณเป็นพิเศษแน่นอน อันนี้เดานะ แต่ว่า เขาบอกกันมาว่าเป็นอย่างนั้น
ลดการบาดเจ็บนะครับแล้ว
ค่ะ
ก็
ก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยพร้อมที่จะ
สำหรับเสื้อ VIP อะ
ทำงานได้เต็มที่นะฮะ
โอเคฮะ เสื้อ VIP มีอีกตัวหนึ่งครับผม
อีกอันนึงคือเรื่องของ hydration นะครับ เรื่องของการ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ
ตัวนี้ ราคา
บ้านเราเป็นเมืองร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างวิ่งก็จะมีการสูญเสียเหงื่อออกไปค่อนข้างมาก
1,290 บาทเป็นเสื้อตัวที่ 2 เป็นเสื้อสีส้ม
แต่การดื่มน้ำเนี่ย
ทั้งตัวเลย
แนะนำให้ค่อยๆจิบนะครับจิบทีละน้อยแต่จิบบ่อยๆไม่ใช่
สิ่งที่สำคัญนะสำหรับ VIP ของงานบางแสนซีรีส์ครับ นี่ฮะ <laughs> ข้าวสารมาราธอนนะ
ทานครั้งละ 500 ซีซีอย่างเงี้ย
โอ้โห
กระหายแล้วก็แบบอัดเข้าไปแบบ
ไม่ใช่
คือเป็นทุกซีรีส์ฮะไม่ว่าจะเป็น
นี้ก็คือไม่ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
วิ่งไปแล้วจุก
ซีรีส์ 42 หรือว่า
อีกอันนึงคือสำหรับ
21 ของผมสมัคร VIP มาครบหมดแล้วฮะ ทุกระยะ
ท่านนักวิ่งที่มีโรคประจำตัวนะครับอันนี้
ก็แทบจะ มีมอบเหรียญสำหรับ VIP ไหมฮะ
ทางเราเนี่ยก็ให้ความ
ก็ อันนี้เป็นข้าวสารพิเศษ
ใส่ใจแล้วก็อยากจะดูแลท่านเป็นพิเศษ
แต่ไม่เคยกินเหมือนกันนะ
สิ่งแรกที่
เก็บไว้อยู่ที่บ้านนะตอนนี้
ท่านอาจจะต้องดูแลเรื่องของ
ก็ อ่ะโอเคหมดแล้ว
ยาที่ท่านทานประจำนะครับอย่าขาดยานะครับ
สำหรับกระเป๋า VIP ก็จะมีข้าวสาร
ค่ะ
แล้วก็สังเกตอาการในขณะที่ท่านวิ่ง
มีเสื้อ2 ตัว เสื้อ 2 ตัวก็ราคา
อาการสังเกต มีอะไรบ้างนะครับก็ตั้งแต่เรื่อง
2,500 แล้วนะ กับกระเป๋าอีก 2,000 บาท ก็รวมเป็น
ถ้าวิ่งวิ่งไปแล้วรู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกติ
4,500ค่าบิบวิ่ง
นะครับ
อันนี้ต้อง
วิ่งไป
สมมติตีขั้นต่ำเลยสำหรับงานวิ่ง
ฟังเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นนักวิ่งที่อยู่ในห้องประชุมแล้ววันนี้มารับเสื้อใช่ไหมคะอาจารย์
ระดับนี้ก็ สำหรับมินิ 800 บาทนะ
นักวิ่งที่วิ่งไปแล้วรู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกติ
สำหรับปี 2024 ปีนี้ ผมว่า
ค่ะ
วิ่งแล้ว
งานใหญ่ๆเนี่ย
เหมือนจะเป็นลมหน้ามืด
800 บาทถือว่าถูกมากนะ
นะครับ
ตี 800 บาท
แล้วก็มีตะคริวอันนี้จะพบได้ในท่านที่
รวมมูลค่าทั้งกระเป๋าทั้งหมดเนี่ย
ฝึกซ้อมมายังไม่
4,500 บวก 800 อยู่ที่ 5,300 บาท
ได้ถึงขนาดที่
กับในราคาทั้งหมดนี้ก็แค่ 3,000บาทเท่านั้น
จะวิ่งในระยะที่เหมาะสมได้นะครับ
ค่ะ
อาจจะความฟิตยังไม่พอก็อาจจะมีเกิดตะคริวได้
กับอาหารที่คุณได้รับประทานเข้าไปอีก ผมว่ามูลค่ามันก็
หรือว่า over
น่าจะเกิน
exertion ก็อาจจะมีตะคริวได้นะครับ
น่าจะประมาณ 5,500 ตี
อันนี้เป็นอาการที่ท่านจะต้อง
คร่าวๆประมาณนี้ฮะโอ้สำหรับ VIP สำหรับเพื่อนที่
สังเกตอาการตัวเองในเบื้องต้น
ลอตโต้ไม่ได้สักที แล้วก็ไม่อยากรอต่อแถวสำหรับ
แล้วก็สิ่งที่เราจะช่วยท่านได้สำหรับทีม
การรับบิบ
Medical Service ของเราก็คือว่า
VIP ก็เป็นทางเลือกหนึ่งฮะ
เรามีทีม
เยี่ยมมาก สะดวกดีแล้วเดี๋ยวไปดูเอ็กซ์โปกันแล้วก็ไปสัมภาษณ์บูธ
พันธมิตรนะครับโรงพยาบาลพันธมิตรได้แก่โรงพยาบาลม.บุรพานะครับ
ต่างๆกันว่า
โรงพยาบาล
วันนี้มีอะไรมาขายบ้างกันไป
สมิติเวชศรีรา
ให้รีบแจ้งกับทางทีมงานนะคะเพื่อตรวจสอบและแก้ไขภายในวันนี้เวลา 18 นาฬิกาค่ะ
ก็ตอนนี้ผมอยู่บริเวณข้างหน้า อันนี้จะเป็นช็อปของไม้เนาะ จะแยกกัน
หากเลยเวลานี้นะคะขอสงวนสิทธิ์ไม่รับแก้ไขข้อมูลให้และหากผลการแข่งขันผิดรุ่นหรือเพศนะคะจะถูกตัดออกจากรายชื่อหรือไม่แก้ไขอันดับรางวัลให้นะคะสำหรับเรียกตามความเวลา
ปกติเนี่ย เวลารับบิบอ่ะ เราจะเดินเข้ามาเจอช็อปไม้ก่อนแล้วค่อยออกมาเอ็กซ์โปแต่ปีนี้เนี่ย แยกกันหมดเลย <laughs> จะไม่เหมือนกับบางแสน 42 เดี๋ยวมาเดินเอ็กซ์โปฮะ
ยังไม่หมดค่ะใน
ใช่
เดี๋ยวลิดอ้อมพาชมบูธหน่อย
วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันที่แข่งขันค่ะ
ไปไหนก่อน
ไป
ไปไหนก่อน
พฤษภาคมนะคะระยะ
โอ้แว่นตาเท่ของเล็กบัว
บูธไอ้บูธแรกนั่นเป็นแว่นตา นี่เราเจอสปอนเซอร์ของเราแล้ว
ไหน
ข้างหน้า บูธที่2ฮะเราเจอรองเท้าเอเปกแล้ว นี่คุณบุญเลิศสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคฮะ ตอนนี้อีลิทอ้อมกำลังมาทดลองสวม ของ Apex Beat ฮะสีใหม่ด้วย
5.5เหรอ
มาชม
เหลือเยอะแล้วอ่ะ
ก็สำหรับบูธที่2ฮะต่อจากแว่นครับก็จะเป็น Apex Beat เป็นรองเท้าแบรนด์ไทยคุณภาพเยี่ยมฮะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาลองสัมผัสกับตัว Apex Beat ฮะ ก็วันนี้ผมก็ใส่มานะรู้สึกว่ามันกระชับข้อเท้าแล้วก็ วิ่งดีฮะวิ่งดีดีมากเลยมีรีวิวแล้วด้วยสำหรับเพื่อนที่ยังไม่เคยดูรีวิวก็กลับไปย้อนไปดูรีวิวได้ สำหรับ Apex Beat ฮะ ก็จะมี พวกร้านรองเท้าพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับวิ่งทั้งหมดเลยฮะ แล้วก็มีรองเท้า personal best ฮะข้างหน้าครับ
นี่เฉพาะบางแสน
อ้าวอิลิทอ้อมต้องมีแล้ว มีสีเขียวแล้วต้องมีสีนี้ด้วย
สีฟ้า
เอามีสีฟ้ายังไม่มีสีเขียว
แล้วก็ยังไม่มีสีนี้ด้วย
เออใช่
มาบางแสนทั้งทีต้องได้คอลเลคชันบางแสนกลับไปครับ
อ้าวขายแล้วขายแล้ว
ขายเก่งเนาะจอยช่วยด้วย
ไม่ได้ป้ายยา
จอยช่วยด้วย
ประกอบยา
ก็บรรยากาศในงาน ของ Expo ของบางแสน10 ก็คล้ายๆกับบางแสน42 แต่ว่ามีเปลี่ยนวิธีการเดิน จากเดิมที่มันต้องรับบิบเสร็จแล้วก็มา Expo ของไมค์ช็อปก่อน แต่คราวนี้มันเหมือนกับ น่าจะเป็นผมน่าจะเป็น VIP ด้วยแหละก็เลยเดินเข้ามาข้างในลาวก่อน ก็ไม่มีอะไรฮะ เสียตังค์เล็กๆน้อยๆแล้วก็สบายใจกลับบ้านนอนฮะสำหรับการรับบิบ ของ VIP วันนี้ก็อย่างท่านผู้ชมเห็นนะฮะก็ค่อนข้างสะดวกฮะ บรรยากาศก็ สะดวกสบายเรียบง่าย มีอาหารให้ทานแล้วก็รวดเร็วผมว่าสิ่งหนึ่งก็คือความคุ้มค่าในการสมัคร VIP แหละ กับสิ่งที่ได้เนาะผมก็อยากได้กระเป๋าตัวกระเป๋าเนี้ยแหละ มันก็ใบละ 2,000 ละ ก็ถือว่าค่าบิบอีก1,000ค่ะตีกลมๆเลย ง่ายๆฮะสำหรับบิบ VIP สำหรับเพื่อนปีหน้าเนี่ย ถ้าสนใจ VIP ก็ ลองดูได้ว่ามันผมว่าน่าจะไม่เปลี่ยนหรอกสำหรับไอ้พวกของแจกต่างๆ อะไรเงี้ย น่าจะเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเจอในวัน Race Day ของบอนทูรันอีกทีหนึ่งแล้วเจอกันฮะ